ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็มีความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆในการใส่ประตูท่อ PVC นะครับ การใส่ท่อ PVC นั้นเราใส่ไม่ได้นานนะครับ ก็จะหลวมน็อตเราก็จะหลวม นะที่เปิดประตูเหมือนกันครับบานพับก็เหมือนกันนะครับเพราะอะไรนะ เพราะเราเนี่ยไม่ได้ใส่ ไม้ตรงนี้ตรงที่เราใส่บานพับนะครับคือไม้ที่เราจะเจาะใส่บานพับอยู่ตรงนี้นะ แต่ทีนี้เราไม่ได้ใส่ไม้เมื่อไม่มีไม้มันมีท่อ PVC บางๆอย่างนี้ครับ มันบางๆอย่างนี้นะครับขอโทษครับ นะเมื่อมันบางๆอย่างนี้นะครับเราเปิดเข้าเปิดออกนะเปิดเข้าเปิดออกมันก็ทำให้ หลวมครับหลวมเร็วมากแต่ถ้าเราใส่ไม้อย่างนี้นะครับ ใส่ไม้นะ เอ่อเอาจับคนเดียวขอโทษครับ อืม เนี่ยใส่ไม้นะครับ คือไม้ตัวเนี้ยเราใส่ในรูนะครับ รูตรงนี้ ยัดเอาเข้ารูปุ๊บเอาให้แน่นให้มันได้ฉากกันนะครับนะมันได้ฉากกันกับไม้แล้วก็มีไม้ตัวหนึ่งนะครับ นี่ มีไม้ตัวหนึ่งสอดลงไปพอที่เราจะ ใส่บานพับได้นะครับ ใส่บานพับตรงนี้ได้นะครับ ใส่บานพับลึกเข้ามาประมาณสักสิบห้าเซนหรือยี่สิบเซนนะครับเนี่ยเราใส่ไม้ตัวนี้ ยาวเข้ามายาวเข้ามานะครับ ต้องเหลาตรงนี้ให้โค้งๆหน่อยนะครับเผื่อว่าเรายัดเข้าไปไม่ให้มันหลุดลงไปข้างใน นะครับแล้วเราค่อยตัดทีหลังเรามาวัดแล้วตัดเลย นะครับแล้วพอเราใส่บานพับนะครับ บานพับจะอยู่ในลักษณะ อ้าวบานพับหายไปไหนเนาะ คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้ครับเนี่ย นะ จากนี่มานี่นะครับ บานพับจะอยู่ขนาดนี้ พอใส่บานพับตรงนี้ปุ๊บมันก็เจาะไปถูกไม้นะครับอีก อีกด้านหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับตรงประตูนะครับตรงประตูเนี่ย นะครับ เราก็เลาะเลาะเลาะตรงนี้ออกครับนี่ เอา คัตเตอร์กรีดคัตเตอร์กรีดตรงนี้นะครับคัตเตอร์กรีดตรงนี้ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้ครับเสียบเข้าไปแล้วก็ไล่ไล่ตามเนี่ยขอบนี้ไปเลยครับ ไล่ตามขอบนี้มาสุดนี่ ก็กรีดอีกเหมือนเดิมครับเอาคัตเตอร์กรีดตรงนี้นะครับ กรีดเขาจะหยอดกาวไว้ตรงนี้นิดเดียวครับตรงนี้ คือเขาให้ เขาเอาให้เขาเอาให้เรามาเนี่ยเผื่อเราซ่อมครับเนี่ยแถวนี้เขาจะไม่ค่อยหยอดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ จะจับโยกได้เลยนะครับ โยกได้เห็นไหม มาโยกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใส่ก็คือหยอดหยอดกาว หยอดกาวเพิ่มนะครับหยอดกาวนี่เอาผ้าเช็ดด้วยนะครับไม่ให้มันเปื้อน เนี่ยมันเลาะตรงนี้ออกแล้วก็ หาไม้หรือหาหาไม้บรรทัดหรือว่าเหล็กฉาก นะครับเหล็กฉากกรีดสอดเข้าไปในนี้ก็กรีด ฟึบไม่ต้องเอามีดนะครับ นะไม่ต้องเอามีด แล้วตรงนี้เราก็จะมันก็จะมีรูตรงนี้ครับรูรูที่ รูรูที่ใส่ ใส่ไม้ครับแล้วก็เหลาไม้ใส่มาก็ไม่ไม่ต้องมากก็ได้ครับมาแค่นี้นะแค่นี้เพื่อจะใส่บรรพับนะครับบรรพับจะอยู่ตรงนี้ นะครับ ไล่ลงมา เราใส่ตรงกลางไม่ใส่ก็ได้ครับเพราะมันยาวถ้าเกิดเรา มีเวลาก็ใส่ได้ครับตรงกลางเนี่ยยาว เราก็ใส่ด้านล่างอีกอันนึง นะครับใส่ด้านล่างอีกนึงอันนี้จะทนมากครับนะ เราเปิดประตูปิดประตูนะ บานพับก็น็อตก็จะไม่หลวมนะตั้งตั้งอยู่ได้นานครับอยู่ได้นานมากๆเลยตรงนี้นะครับ นี่เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆครับนะ ท่อ PVC ถ้าเราไม่ใส่ไม้นี่ ไม่นานหรอกครับหลวมเนี่ยไม้ยาวนะครับไม้ตัวนี้ ผมใส่เข้าไปนะครับ เราโค้งไว้ อย่าลืมโค้งไม้ไว้นิดนึงนะ นี่นะครับ เนี่ยสอดเข้าไปเลยฟึบเนี่ยจะมาล็อกเห็นไหม จะมาล็อกเราใส่บรรพับตรงนี้ปั๊บ ก็เจาะถุงไม้พอดี นะ ไม้ก็จะดึงกับ นี่บรรพับแนบกัน ทีนี้ก็ทน ทนมากๆครับ ผมเคยใช้มาแล้ว นะครับการันตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอ้ เปลี่ยนห้องน้ำให้ใหม่ครับ เปลี่ยนห้องน้ำให้ใหม่ ซ่อมห้องน้ำปวกขึ้นครับ ก็จะตั้งเหล็กแล้วก็ ผสมไม้ เพราะไม้ก็มีเยอะไม่รู้จะทำยังไงก็ ใส่ไปด้วยเลยอันไหนมันผุก็จะเอาออกครับ